สวัสดีครับผมนิวจากรายการนิวซีนะครับวันนี้ผมมี switcher ตัวหนึ่งมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาพูดถึงประสบการณ์ที่ได้ไปทดลองทดสอบมานะครับนี่คือยี่ห้อ SPROLINK รุ่น NeoLIVE R2 ตอนนี้ PSG เพชรสยามซาวกรุ๊ปกำลังโปรโมทอยู่เลย ราคา 19,990 บาท เห็นว่าหน้ากล่องเนี่ยจะมีโลโก้ YouTube Facebook Twitch Zoom นั่นแปลว่าอะไรครับ เอามาใช้ทำการสตรีมมิ่งได้ในตัวหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้น คือตัวอุปกรณ์นี้คือ switcher pure ๆเลย คือใช้สำหรับสลับกล้อง 1 2 3 4 แต่ถ้าทำได้แค่นั้นคงธรรมดามากครับ อุปกรณ์ตัวนี้ทำได้อีกหลากหลายฟังก์ชัน เดี๋ยวเรามาทำให้ดูทุกขั้นตอนกันไปเลยดีกว่า คลิปอาจจะยาวหน่อย เพราะว่าผมมองว่าคุณน่าจะรู้ก่อนซื้อ มันก็คือ switcher ที่มีไซส์อยู่ที่ประมาณ 2 ฝ่ามือประกบกัน ไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าให้เทียบกับยี่ห้อที่ใกล้เคียงกัน ราคาใกล้เคียงกัน บางรุ่นยาวกว่านี้ บางรุ่นตัวหนากว่านี้อะไรก็ว่ากันไป คือเอาตามตรงคุณพกโน้ตบุ๊กไปเครื่องหนึ่งพกกล้องไป 2 ตัวขาตั้ง แล้วก็ switcher ตัวนี้คุณออกกองได้แล้ว คุณรับงานได้แล้ว ถ้านับจาก Input จะมีพอร์ตมาให้ทั้งหมด 1 2 3 4 นี่ใส่ได้ 4 กล้อง กล้อง mirrorless หรือว่า Input ภาพจากคอมพิวเตอร์ Input ภาพจากมือถืออะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่คุณจะ create HDMI ทุกพอร์ตเนี่ยจะต้องตั้งค่าเป็นแบบ 1080p ทั้งหมด คือถ้าเกิดว่าคุณตั้งค่าเป็น 1080i ปุ๊บเนี่ยภาพมันจะกระตุกนะครับ แบบนั้นจะใช้งานไม่ได้ ซึ่งการทดสอบนี้เนี่ยผมสรุปจากกล้องที่ผมใช้ยี่ห้อ Sony เท่านั้น เพราะว่าออฟฟิศนี้มีแค่กล้องยี่ห้อนี้ ผมไม่มีกล้องยี่ห้ออื่นให้ test นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสงสัยว่ากล้องที่คุณมีอยู่ใช้ได้หรือเปล่า คุณเอาอุปกรณ์ของคุณเดินเข้าไปที่ร้าน PSG แล้วขอเขาทดสอบได้เลยนะครับ จะได้มั่นใจว่าใช้ได้แน่นอน แต่กล้องส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันสามารถตั้งได้ว่าจะเอา I หรือเอา P เอาเป็นว่าบอกไว้ก่อนว่าการ setup มันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเห็นมี HDMI output นะครับ เอาไว้ต่อจอแยกมาให้ 1 พอร์ต สามารถตั้งค่าได้ว่าจะเป็น Multi View เป็น Preview เป็นโปรแกรม ถ้าพี่ๆสาย OB สาย Switcher มาดูก็คงจะเข้าใจว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปมาดูผมอธิบายสั้นๆ อย่างนี้ครับ ถ้าเป็น Multi View จะมีหลายๆ จอให้ดูพร้อมกัน แต่ถ้าเป็น Preview คือภาพที่เราเอาไว้ดูก่อนที่จะขึ้นไปในจอจริงๆ แล้วก็ภาพจากโปรแกรมที่มันกำลังใช้ถ่ายทอดสดอยู่ แล้วก็จะมีพอร์ต USB 3.0 สีฟ้าๆแบบนี้เพื่อใช้ต่อเข้าคอมพิวเตอร์แล้วกัน จะมีเขียน remark ไว้ว่า Streaming การต่อ USB เข้าคอมพิวเตอร์นี้เนี่ยไม่ต้องผ่าน Capture Card นะครับคุณผู้ชม คุณสามารถต่อสายปุ๊บเข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์แล้วเรียกอุปกรณ์ได้เลย ก็จะมีชื่อรุ่นแล้วก็ Resolution จะปรับได้เป็น 1080p 60 เฟรม นี่คือค่า max สุดของเขา ยังไม่รองรับ 2K ยังไม่รองรับ 4K แล้วก็จะมี USB Type A มาให้อีก 1 พอร์ต แต่ remark เขียนว่า Still slash CTL หรือว่า Control คืออะไรครับ มันคือการที่เราสามารถเอาภาพนิ่งใส่แฟลชไดรฟ์มา แล้วนำมาโหลดเข้ากับ switcher ตัวนี้ กลายเป็น background ได้ ข้อจำกัดคือได้เฉพาะรูปภาพเท่านั้นวิดีโอเนี่ยยังไม่รองรับ แล้วก็จะมีรูสุดท้ายคือรูอะแดปเตอร์สำหรับการเสียบไฟเลี้ยง ไม่มีปุ่ม on off นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหลายคนกลัวที่จะเสียบปลั๊กเข้าไปตรงๆ แล้วไม่ได้มีระบบการเปิดปิดจากตัวอุปกรณ์ บางทีมันเกิดอาการไฟลั่นไฟ spark ได้ คนที่กังวลแบบผมเนี่ยมาเจออุปกรณ์ตัวนี้อาจจะรู้สึกแปลกๆไปนิดนึงว่าทำไมไม่ทำสวิตช์เปิดปิดมาให้ เรามาดูต่อกันที่ด้านข้าง จะมีพัดลมระบายอากาศอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ แล้วก็รูสำหรับต่อขาตั้งมาให้ 1 จุด เขาไม่ได้ให้ hot shoe มาไม่ได้ให้ตัวขาตั้งมาให้นะครับ ทั้งเซตเนี่ยมีแค่นี้เลย ซึ่งพัดลมที่เขาใส่มาในตัว switcher เนี่ยมีเสียงดังรบกวนประมาณหนึ่ง ถ้าเราใช้งานจริงแล้วเรากำลังถ่ายทอดสดขายของอยู่อ่ะของเราก็ขายไปสิ แล้วเราก็สวิตช์กล้อง 1 2 3 4 มาได้ยินเสียงพัดลมเข้าไปในไมค์ไหม ถ้าเกิดว่าคุณเงียบ ผมเชื่อว่าได้ยินครับ เสียงดังตรงนี้เนี่ยไม่ได้รบกวนมาก เรามาดูกันที่ฝั่งขวามือครับ ฝั่งนี้เองรวบรวมสิ่งที่หลาย ๆ คนคงอยากได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมขอชื่นชมเลยนะสวิตเชอร์ตัวนี้ให้ input ด้านเสียงมาครบถ้วนมาก ๆ เริ่มจากอะไรฮะ เริ่มจากตัวนี้รองรับการต่อหูฟังมอนิเตอร์จำนวน 1 พอร์ต ก็เอาไว้ฟังเสียงได้ว่าไมโครโฟนคนนั้นคนนี้ดังไปหรือเปล่าจะได้ปรับลดได้ แล้วก็จะมี Input ที่เป็นไมโครโฟน slash line in มาให้ 2 พอร์ตด้วยกัน ยกตัวอย่างครับ สมัยนี้ไมโครโฟน wireless เนี่ย 1 ตัวรับ 2 ตัวส่งมีขายกันทั่วไปทุกร้านมีอยู่แล้ว PSG ก็มีเหมือนกัน เราสามารถรับได้ 2 พิธีกร และตัวนี้รองรับได้ 2 พอร์ต แสดงว่าพิธีกร 4 คนสบายมากๆ หรือใช้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ Line in อันที่ 1 รับเป็นเสียงไมโครโฟน Line in อันที่ 2 รับเป็นเสียงเอฟเฟกต์หรือเสียง background music อะไรก็ว่ากันไป คุณไปดีไซน์กันเอาเองแล้วกัน จบได้ในตัว แล้วก็พอร์ตสุดท้าย 3.5 มิลลิเมตรเหมือนกัน แต่ว่าเป็น Line out นะครับ หรือว่าการต่อลำโพงแยกจากการทำงานจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้ความเสถียรแบบสูงสุด ผมไม่แนะนำให้เอาภาพกับเสียงมารวมอยู่ในอุปกรณ์ตัวเดียวกัน เพราะว่าณขณะที่คุณต้องการจะสวิตช์ภาพ 1 2 3 4 แล้วคุณอยากจะปรับเสียงไปด้วยในวินาทีเดียวกันเลยเนี่ย มันจะลำบาก มันจะทำไม่ได้ มันจะปรับไม่ทัน เพราะว่าขณะที่คุณกำลังปรับกล้อง คุณจะต้องเข้าเมนูในการปรับ volume อีก ไม่ทันครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำงานให้มันราบรื่น และมั่นใจได้ว่ามันจะไม่ผิดพลาด คุณซื้อมิกเซอร์เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง PSG เพชรสยามซาวกรุ๊ปนั้นกำลังโปรโมทมิกเซอร์ตัวใหม่ด้วย ราคาไม่แพงด้วย รองรับหลาย input ด้วย เพราะว่าผมเคยไป live ในหลาย ๆ งานแล้ว ควรมีมิกเซอร์แยกจริง ๆ พอมันจบได้ในตัวแล้ว บางทีทำงานไม่ทันครับ สมองมันจะรวนไปหมดเลย แล้วเมนูมันมีอยู่หน้าจอเดียวด้วย เรามาดูกันอีกนิดหน่อย ฝั่งเดียวกันจะมีพอร์ต RJ45 หรือว่าพอร์ต LAN ตอนแรกผมคาดหวังไว้ว่า เราสามารถที่จะใช้ต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อ live YouTube ได้ live Facebook ได้อย่างที่บอกไปตอนต้น แต่ในความเป็นจริงแล้วไอ้พอร์ต LAN อันนี้มีไว้เพื่อใช้ในการเรียกภาพผ่านระบบเครือข่ายใน วงแลนเดียวกัน ยกตัวอย่างกล้องวงจรปิด เดี๋ยวนี้เขาจะมีพอร์ตแลนในตัวใช่ไหมครับ เราก็ลากสายแลนมาจิ้มที่ตัว switcher กลายเป็นว่ามีกล้องทั้งหมด 5 ตัว ตอนแรกเราบอกมีแค่ 4 ใช่ไหมผ่าน HDMI แต่กล้องตัวที่ 5 จะผ่านเลข 5 ตรงนี้จะมีคำว่า PTZ อยู่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาใช้กัน เนื่องด้วยเรื่องของคุณภาพของภาพ การปรับ manual อะไรเนี่ยมันทำไม่ค่อยได้ แต่ถ้ากล้อง PTZ ของคุณดีมากพอแบบราคาหลายหมื่นหรือเป็นแสนเนี่ย มันสามารถสั่งซูมได้ มันสามารถปรับโฟกัสได้ แต่ว่า switcher ตัวนี้ไม่สามารถควบคุม PTZ ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน ด้านซ้ายบนจะเป็นการหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาได้หมด และเราสามารถกดลงไปเพื่อให้เป็นคำสั่งได้เช่นเดียวกัน ซึ่งซ้ายบนเนี่ยจะเป็นการควบคุม volume หรือว่าเสียงนั่นเอง เรามาดูกันที่ด้านซ้ายล่างดีกว่า หมุนหมุนได้เหมือนกัน กดได้เหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นการปรับซูมหรือว่าการ crop ไอตัวซอสนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าภาพที่มันเข้ามาในระบบเนี่ยบางกล้องอาจจะมี resolution ไม่เท่ากับคนอื่น เช่นอาจจะมีขอบดำมานิดหน่อยอะไรเงี้ย ตัวนี้สามารถ crop ภาพไปได้ด้วย เรื่องนี้เองมันคือความแตกต่างสำหรับ switcher ใน rate ราคาเดียวกัน ที่เขาเคยออกมาจำหน่ายก่อนหน้านี้ รุ่นพวกนั้นไม่สามารถ crop ในตัวได้ คุณจะ input อะไรมาก็แล้วแต่ device มือถือ device โน้ตบุ๊กคุณเอามา crop ขอบดำทิ้งไปเลย ภาพที่ออกไปใน live ก็จะเป็นภาพที่เต็มจออย่างที่คุณต้องการ ง่ายไหม แล้วฝั่งขวามือครับเป็นการปรับ scale scale ในที่นี้คือการปรับขนาดของซอสนั้นๆ เรามาดูกันที่ฝั่งขวาบนครับ ตรงนี้เนี่ย switcher เขาตั้งชื่อว่า T-bar แต่ว่าผมเองเนี่ยชอบเรียกว่า fader มาโดยตลอดนะครับ ก็คล้ายๆกับเครื่องเสียงนะ มันก็จะมี fade ขึ้น fade ลงนะแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะ T-bar อันนี้เองมีข้อติติงเล็กน้อยจะพูดว่าข้อติได้ไหมอะข้อแตกต่างแล้วกันนะครับ คือมันจะมีความฝืดในตัวอยู่ประมาณหนึ่ง คือถ้าเกิดว่าคุณจะเลื่อน T-bar ด้วยมือมือเดียว คุณจะรู้สึกว่าบางทีมันจะเลื่อนไม่ไป แล้วมันจะรู้สึกติดติดขัดขัดรู้สึกว่าถ้าเกิดใช้แรงมากไปตัวบอร์ดก็จะเคลื่อนอะไรประมาณนี้ ความลื่นไหลไม่เท่ากับยี่ห้ออื่น ถ้าเกิดจะให้ชัวร์เวลาจะเลื่อน T-bar คุณจับเครื่องไว้ก่อนแล้วค่อยเลื่อนแบบนี้ฮะถือว่าโอเคเลย ในเรื่องของปุ่มพื้นฐานทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีซอส1ถึง4นะครับ แล้วก็ปุ่ม scene กำหนดได้จะเป็น preset อะไรเงี้ย แล้วก็ปุ่มเลือกเอฟเฟกในการ transition แล้วก็จะมีปุ่ม auto ให้เรากดอยู่ตรงนี้ ซึ่งปกติแล้ว switcher จริงๆ ควรจะเป็นคำสั่ง Q ซะมากกว่า CUE ซึ่งการกดปุ่ม Q เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการสลับภาพขึ้นไปใช้งานจริง แต่ switcher อันนี้รวมคำสั่ง 2 อันมาอยู่ในตัวเดียวกันเลย ก็คือกลายเป็นปุ่ม auto ไปเลยทีเดียวจบ เท่ากับว่าเวลาเราจะเปลี่ยนผัดภาพเนี่ยเราไม่ต้องเลื่อน T-bar ก็ได้ เรากดปุ่ม auto ก็ได้เหมือนกัน ปรับระยะความยาวนานของเอฟเฟกก็ทำได้ เรามาดูส่วนสำคัญมากที่สุดเลย นั่นคือเรื่องของหน้าจอครับ นี่ฮะหน้าจอจาก switcher อันนี้ โอ้โห จัดเต็มมากๆจริง ๆ ใหญ่ มากๆนะครับ เอาจริงๆแล้วในท้องตลาดเนี่ยน้อยนักนะที่จะเจอ switcher ที่มีหน้าจอในตัว ซึ่งตัวนี้ให้มาเป็นไซส์ 5.5 นิ้วเป็น panel แบบ LCD ครับ แต่ว่าไม่ได้รองรับการ touch หรือว่าการสัมผัสลงไปนะครับ เป็นแค่เพียงการแสดงผลเฉยๆ เราก็คงจะพกมอนิเตอร์ที่เป็นจอคอมไซส์สักประมาณ 20 นิ้วไปด้วยอยู่ดีนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้ประกอบทุกระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ 1 เลยผม input เข้าไป 4 ซอสนะครับ มีซอสพริกมะเขือเทศจิ้มแจ่ว เฮ้ย ไม่ใช่ มีกล้อง 4 ตัว 1 ตัวกล้องหลักนี่คุณกำลังมองกล้องนี้อยู่ แล้วเดี๋ยวผมจะสลับไปที่กล้อง 2 ให้ดู 1 2 3 ชึ่ง นี่แบบนี้ นี่ครับ อันนี้คือกล้องที่ 2 คุณสังเกตเข้าไปที่ตัวจอ multi-view ก็คือมันจะมีหลาย ๆ ช่องเนี่ย ช่องที่ 3 เป็นคนที่นั่งรอถ่ายรูปบัตรประชาชนอยู่บนฉากเขียว ๆ เห็นไหม แล้วก็กล้องตัวที่ 4 เนี่ยเป็นภาพอินโฟกราฟิกนะครับ นิยามว่ามันเป็นรายการอะไรนะ พยากรณ์อากาศ ตอนนี้เนี่ยผมได้สร้าง scene ขึ้นมา 6 scene ซึ่งถามว่า scene คืออะไร มันก็เหมือน preset ที่เรา save เอาไว้ เราอยากจะทำ two window แบบไหนบ้าง หรือที่เขาเรียกกันว่า PIP นะครับ Picture in Picture เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่ผมเซตกัน scene ที่ 1 เป็น scene ที่ผมจะทำเป็นจอเล็กจอใหญ่ ถามว่าเป็นยังไงขึ้นภาพเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ กล้องกว้างนี่จอใหญ่ กล้องตัวที่ 2 อันเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นกล้องตัวที่อยู่ใกล้ๆหน้าผม แล้วมันสามารถที่จะเปลี่ยนไอตัวกล้องตัวเล็กเนี่ยให้เป็นภาพอื่นขณะ on air ได้ด้วย นี่ลองดูนะ ตัดภาพกล้องใหญ่เป็นคนนี้เห็นไหมก็สามารถทำได้เห็นไหมอันนี้คือการสร้าง preset ครับ ซึ่งผมจะไม่บอกวิธีการทำเพราะว่าเมื่อวานที่ผมทำ preset ที่ 1 2 3 4เนี่ยผมใช้เวลาเป็นชั่วโมง เดี๋ยวให้พนักงานเขา train ให้ เดี๋ยวให้เขาบอกให้ไม่งั้นคลิปผมจะยาว 3 ชั่วโมง ถามว่าผมอยากทำให้ดูไหมผมอยากทำให้ดูมากครับ แต่ว่าคนสนใจเนี่ยมันน้อยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดู preset ที่ 2 กันผมกด scene ที่ 2 ขึ้นมาแบบนี้จะเป็น two window two window แบบ full size scale เท่ากับต้นฉบับทั้งคู่ อย่างเช่น คุณอยากจะเปิด insert คุณกำลังชมข่าวจากการพยากรณ์อากาศนะครับว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนตกอยู่แล้วกำหนดได้หมดเลย อันนี้เรียกว่า two window แบบ full size มาดูนี่ฮะ สวัสดีครับคุณธนา เหมือนกับการที่ดูปาเต้ไหมเวลาเขาทำการสัมภาษณ์กัน และที่สำคัญนี่ก็อย่างที่บอกนะว่าคุณสามารถที่จะสลับกล้องได้นะขณะที่คุณกำลังพูดคุยอยู่อย่างสมมุติว่าผมตัดไปกล้องนี้ หรือว่าเข้า insert ให้ดูเป็นแบบนี้ เป็นไง ใน switcher ใหญ่ ๆ ที่อยู่ตามสตูดิโอของสำนักข่าว จริง ๆ มันทำได้อยู่แล้ว พี่ๆ switcher ทุกคนที่ทำงานอยู่นั้นเก่งมาก คราวนี้ไปดู preset 4 ครับ ที่ผมยกตัวอย่างเป็นแบบนี้ มันก็คือหน้าจอใหญ่ที่เป็น insert คนที่อธิบายอยู่คนที่เขาพูดอยู่เนี่ยไม่ต้องสำคัญมากก็ได้ เป็นเหมือนเป็นแค่คนพูดแบบบางๆ เล็ก ๆ ตัวเล็ก ๆ พอ ภาพที่กำลังโชว์อยู่ข้างหลังเนี่ยมันสำคัญกว่า คุณก็ให้คนทางบ้านเขาดูข่าวไป ดูรายงานดูอะไรก็ว่ากันไปเปิดคลิป ซึ่งการที่คุณจะตั้งให้มันกลายเป็น Preset ประมาณนี้หน้าจอมันเป็นสีดำมันอาจจะรู้สึกธรรมดาใช่ไหมครับคุณสามารถเพิ่ม background เข้าไปแบบนี้ฮะนี่คุณไปเอารูปภาพภาพนิ่งนี่แหละเอามาใส่ไว้แล้วคุณก็โหลดเข้ามาใน switcher ขั้นตอนนี้ไม่ยากคุณก็สามารถเปลี่ยน background แบบนี้ได้คราวนี้มาดู preset 5 กันครับ preset 5 คือจอใหญ่จอใหญ่ก็คือเป็นลักษณะประมาณนี้สลับไปกล้อง 1 2 กล้อง 3 กล้อง 4 เห็นไหมสลับได้ อันนี้คือ preset ที่ผมเตรียมไว้ ทุกคนที่ซื้อไป มันจะไม่มี preset เหล่านี้เลย มันจะเป็นศูนย์เลย คุณต้องทำด้วยตัวเอง จะให้ผมไปทำให้ทุกเครื่องไม่ได้ ผมไม่ใช่พนักงานของเฮียเขา ผมเป็นคนรีวิวให้เขาเฉยๆนะครับ อันนี้คือ preset key green ครับ นี่เดี๋ยวเราจะต้องเข้าเมนูอันนี้ให้ดูก่อน แล้วก็ไปกดคำว่า chroma key on ครับ เราไปดูภาพที่ key เสร็จแล้วกัน 5 4 3 2 ไปฮะ ขอบมันยังไม่คม จะเห็นว่ามันจะมีสีเขียวอยู่ด้านหลังใช่ไหมปึ๊บ แล้วก็ค่อยไล่ depth ไปเรื่อยๆแล้วก็มา soft edge ปึ๊บ ปรับขอบให้คม นี่ประมาณนี้ ผมว่าค่านี้ได้แล้ว อ่ะ ลอง switcher ให้ดู ปึ้ง คุณเล่นกับ background ได้หมดเลย แล้วก็จะมีอันนึงที่ผมบอกไว้ว่าเราสามารถ crop ไอตัวซอสมันได้อะนะ ถ้าเปิดจากมือถือมันจะมีขอบดำเนี่ยผมทำให้ดูอยู่นะ แล้วคุณ crop ยังไงล่ะ คราวนี้คุณเอากลับมาที่จอ preview ก่อน แล้วคุณก็ไปที่ไอตัวสิ่งที่คุณจะ crop คุณจะเห็นว่าจอ preview เห็นไหมมันขยับแล้ว มันก็จะ crop ขึ้น crop เข้า crop ออก แล้วคุณลองสวิตช์เข้าไปดู ชึบ เห็นนะขอบมันเล็กลง แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับคนเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นได้ไหมลองดู มันจะ crop เข้าไปนิดหน่อยเห็นนะ หรืออยากจะย้ายตำแหน่งนี่ย้ายได้เห็นนะ คุณดูจอ preview นะ มันทำได้เห็นไหมนี่ย้ายไปแล้ว ย้ายตำแหน่งไปแล้ว แต่การที่คุณจะปรับอะไรก็แล้ว แต่คุณจะต้องเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลับมาที่จอ preview ก่อน แล้วค่อยสวิตช์ขึ้นไป คือในกรณีที่ภาพมันถูกใช้อยู่ใน live stream แล้วคุณจะปรับให้คนมันย่อลงอ่ะทำไม่ได้ switcher ที่อยู่ในองค์กรใหญ่ๆเขาก็ไม่ทำอย่างนั้นกัน ถึงแม้ว่ามันจะปรับได้แต่เขาไม่ทำกัน switcher แบบนี้มันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เรากลับมาก่อน แล้วเราก็ปรับให้คนมันใหญ่ๆ เหมือนเดิมเหมือนกับตอนแรก เอาเป็นว่า preset เป็นไงฮะ มีประโยชน์ไหม ผมไล่ให้ดู มีหลายรูปแบบ คุณไปลองทำกันดู เพราะว่าคุณจะต้องทำเอง เอาเป็นว่าเรามาสาธิตให้ดู preset คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงในส่วนของ transition เนี่ยผมจะยกตัวอย่างเป็นหน้าจอเต็มแบบนี้ โดยที่เราจะสลับกล้องจากกล้อง 1 ไปกล้อง 2 มันจะมีลูกเล่นเล็กน้อย ก็คือการกดปุ่มเอฟเฟกตรงนี้เห็นไหมพอกดปุ๊บจะเป็นปุ่มสีฟ้า แล้วคุณก็เลื่อนเอา คุณอยากจะได้แบบไหน มีทั้งแบบ cut ชน มีแบบ mix หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าอะไรอะลองกดให้ดูก่อน เดี๋ยวนึกภาพไม่ออก นี่จะเป็นแบบนี้ นี่คือการ mix ค่อยๆ cross กัน ค่อยๆ จางหายอ่ะเอาง่ายๆ อันต่อไปก็จะเป็นชาวบ้านเรียก fade แล้วก็จะมีนี่เลยฮะ dissolve เขาเรียกว่าอะไรวะ มันเหมือนแบบใส่สีขาวเข้าไปอ่ะแบบเนี้ยเนี่ยเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ จังหวะแบบแล้วก็เกิดใหม่ นี่เหมือนในละครเลย ตื่นจากฝันนี่ใช้เอฟเฟกต์นี้ อันต่อไปก็จะมีเป็นอันนี้ครับ เป็นรูปภาพเนี่ยเห็นไหมใช้รูปภาพคั่น คล้ายๆตอนดูบอลว่ายิงเข้ารูปภาพคั่นเลยครับ นี่ฟีฟ่าออนไลน์ 2 ถ้าเกิดว่าไม่ชอบ fade เองกด auto ก็ได้นี่โคตรเท่ก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นี่ทำเป็นบานสไลด์ง่ายๆนะครับ มีเยอะแยะมากนี่คุณลองเปลี่ยนดู ผมเปลี่ยนให้คุณดูเรื่อยๆแล้วกัน นี่ไหลไปเรื่อยๆ เหมือนกับในโปรแกรมตัดต่อไหมคล้ายกันเลยเหมือนคุณทำจาก Premiere Pro เลยหุ้ยมีเอฟเฟกต์นี้ด้วยอ่ะบุ๋ม <laughs> บุ้ม อ่ะไปกันต่อนี่ครับอ๋อเป็นเหมือนตัวบวกเป็นพยาบาลตัวบวกแล้วก็มีนี่ฮะเขาเรียกว่าอะไรข้าวหลามตัดอันต่อไปก็จะเป็นอะไรเนี่ยลองเลื่อนไปดูซิ ชึบเหมือนโปรแกรมตัดต่อเลยนี่ไงเอ้ยมียุบเข้าไปด้วยเนี่ยคุณอยากสลับกล้องไปอะไรในโหมดเห็นไหมก่อนจะจากลากันไปอันนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยบอกไว้ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับจะมีปุ่มที่เขียนว่า AFV กับ Fix อันนี้ทำงานร่วมกันคือการที่เวลาเราสลับไปที่กล้อง 1 2 3 4เนี่ยเสียงที่มาจากกล้องแต่ละตัวเนี่ยมันรับเข้ามาใน switcher ด้วยนะการที่เราเลือกเป็น AFV ไว้เนี่ยกดไปที่กล้อง 2 เขาก็จะเอาไมค์จากกล้อง 2 มาใช้กดไปกล้อง 3 เขาจะเอาไมค์จากกล้อง 3 มาใช้อยากจะให้มันล็อกเสียงเดียวไว้วิธีการทำยังไงกดปุ่ม Fix เป็นปุ่มแดงๆแบบนี้เมื่อไหร่ที่คุณกำลังใช้ภาพนั้นอยู่แล้วคุณเปลี่ยนเสียงมันจะไม่ตามไปด้วยแล้วก็ที่เป็น A กับ B เพียวๆเลยเนี่ยมันคือการที่เราสามารถสลับกล้องใน Picture in Picture ได้อ่ะยกตัวอย่างคุณดูจอ Preview ดีๆนะสมมุติว่าผมกดปุ่มตัว A นี่มันสามารถเอาไปซ่อนได้หรือกดปุ่มตัว B เอาไปซ่อนได้เป็นการเลือกที่จะกำหนดว่าเราจะสวิตช์กล้องไหนสมมุติว่าคุณกดปุ่ม A มันคือการสวิตช์กล้องจอเล็กผมเลือกได้หมดว่าผมจะ assign กล้องไหนเข้าไปเห็นไหมผมต้องการจะรายงานสภาพอากาศแต่ว่ามีคนอยู่ในจอใหญ่แบบนี้ด้วยก็แค่นี้เองง่ายๆเห็นไหมคุณเห็นตัวเองอยู่ในจอเล็กๆแล้วไหม
ไม่เห็นนะไม่ได้ใส่แว่น
ไม่ได้ใส่แว่น สุดยอดจริงๆสาธิตได้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณไม่ควรเอาเสียงมารวมกันในไอตัว switcher นี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันทำให้คุณเนี่ย adjust ยากมากถึงแม้ว่าผมจะใส่หูฟังอันนี้แล้วก็ตามแต่ผมควบคุมมันยากมากมี6เสียงอ่ะให้คุณควบคุมอ่ะแล้วคุณจะต้องกดภาพไปด้วยอ่ะถามว่าคุณทำทันไหมไม่ทันเหมือนคุณทำหลายๆอย่างพร้อมกันนี่คุยกัน2จอแบบนี้ดีกว่าใช่ไหมครับคุณสรยุทธ์ <laughs> เอาเป็นว่าเรามาสรุปประมาณนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงเห็นภาพกันเรามาพูดถึงเรื่องราคาปิดท้าย 19990 บาทขาด10 บาท 20,000 ถามว่าแพงไหมถ้าคุณไม่ได้ใช้ทุกฟังก์ชันที่ผมสาธิตไปผมจะเรียกว่าแพงเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเอามาสวิตช์แค่กล้อง 1 2 3 4 ธรรมดาเนี่ยยี่ห้ออื่นมีตัวเลือกให้อีกเยอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอามาใช้อย่างเงี้ยเนี่ยลูกเล่นแบบโหเยอะอะเนี่ยทำแบบนี้ก็ได้เนี่ยคุย2จอ3จออะไรก็ว่าไปอันเนี้ยผมเรียกว่าคุ้มค่าสำหรับเงินที่เสียไปลองเล่นกันดูผมไม่อยากจะ guideline มากเพราะว่าแต่ละคนใช้งานไม่เหมือนกันแล้วก็ถ้าสนใจจะซื้อตอนนี้มีขายแล้วนะครับให้คุณ pre-order ก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าเมื่อมีอุปกรณ์เกี่ยวกับการถ่ายทอดสดที่น่าสนใจสำหรับนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีพร้อมกันด้วยไม่เหมือนวิดีโอคอลนะวิดีโอคอลนี่สวัสดีปุ๊บอีกคนนึงยังไม่ไหวเลยมัน delay ไงอันนี้เรานั่งใกล้กันเนี่ยแต่ในสตูดิโอดูออกอ่ะดูไม่ออก เนี่ยกล้องก็อยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่ <laughs> โอเคไป